สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้นะครับผมมีเครื่องเป็น macbook pro นะครับตัวนี้เป็นโมเดล A1502 นะครับตัวนี้เป็นปี 2015 นะครับผมก็เครื่องนี้นะครับลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดติดนะครับโดยปกติแล้วลูกค้าใช้ต่อตอนนอก แต่ว่าหน้าจอมันไม่ติดนะครับมันติดประมาณว่าขึ้นแสงนะครับแสง backlight มานะครับแต่ภาพไม่มานะครับจะเป็นจอมืดแล้วก็จะมีแสงขึ้นมานะครับแต่ว่าภาพไม่ออก นะครับตัวนี้ผมลองแกะเครื่องเช็คดูเนี่ยพบว่า เมนบอร์ดนะครับมีคราบน้ำอยู่ นะครับ มีคราบน้ำยังไงโดยที่ดูจากสติกเกอร์นะครับจะมีสีแดงเลยนี่นะครับ สังเกตตรงนี้ จะเป็นสีแดงนะครับปกติแล้วตรงนี้สติกเกอร์นี้จะเป็นสีขาวนะครับถ้าเครื่องไม่โดนความชื้นหรือโดนน้ำนะครับแล้วก็จะมีใต้ซ็อกเก็ตนี้ผมบอกว่าแถวจอเนี่ยก็โดนน้ำด้วยนะครับถ้าถอดซ็อกเก็ตออกมาจะมีสติกเกอร์แบบเดียวกันเมื่อกี้ อยู่ใต้ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นสีแดงซึ่งเครื่องนี้โดนน้ำมาหนักเลยนะครับก็ จุดที่เสียนะครับจะเป็นจุดในของชุดตรงนี้ ตรงตัวคอยนะครับหรือตัว L นะครับ ตัวนี้จะเป็นลาย enable หน้าจอนะครับเดี๋ยวไปดูที่บอร์ดวิวนะครับ เป็นลาย5โวลต์นะครับ PP 5VR นะครับ 3V3 SW LCD นะครับตัวนี้ จะเป็นลายที่เข้าซ็อกเก็ตนะครับเป็นตัว enable ให้ภาพหน้าจอออกนะครับ ในเครื่องนี้คือภาพไม่ออกแต่แสงออกแล้วนะครับจะเหลือแค่ภาพนะครับ ก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอภาพหน้าจอก็มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว test เบื้องต้นกันดูนะครับตัวนี้ก็ปรับลดแสงได้ปกติเลยนะครับ ปรับลดแสงใช้งานได้นะครับ ก็ จบงานนะครับตัวนี้สำหรับท่านใดที่มีเครื่อง macbook นะครับไม่ว่าจะการเปิดไม่ติดเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับผมหรือว่าอาการอื่นๆนะครับสามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็คซ่อมแก้ไขให้ได้นะครับผมส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปหน้าเว็บไซต์แล้วก็ add ไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลนะครับหรือว่าจะสอบถามราคาหรือสาขาใกล้บ้านนะครับก็ทักแชทเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ